สวัสดีครับ ผมเกียรติศักดิ์ รักดีนะครับ เจ้าของโพสต์ที่ว่า โพสต์ให้รถตู้ไปผ่อนต่อเก้าคันนะครับ สาเหตุที่โพสต์เพราะว่ารับภาระไม่ไหวนะครับ เพราะว่ารถปกติแล้วของผมผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น อัพครับ ผ่อนอยู่ประมาณเก้าคัน ถ้าเก้าคันนี้ผ่อนเดือนประมาณ สองแสน ครับ สี่ถึงห้า เดือนนี้ครับ ประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับ ถ้าผมผ่อนหนึ่งล้านบาทนี้สี่เดือนถึงห้าเดือนนี้ ถ้ามีนักท่องเที่ยวมา ก็โอเคก็ไป รอดครับ แต่ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยว ผมก็จมลงเรื่อยๆครับ ถอยมา เพื่อจะ เอาไว้ลงทุนอีกข้างหน้าอีกปีสองปีข้างหน้าดีกว่าครับ ดีกว่าผ่อนรถและจมลงไปเรื่อยๆจมลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้คืออยากบอกตรงๆเลยนะครับ อยากให้หน่วยงานรัฐนะครับ ของรัฐบาลนะครับ ช่วยไปไกล่เกลี่ย ทุกไฟแนนซ์ทุกอะไรลีสซิ่งอะครับ ยื่นพักชำระหนี้ออกไปก่อนครับ เพื่อสมมติให้ผมมาสองล้านสามล้านแบบเนี้ยสามล้านอย่างน้อยผมได้หนึ่งปี หนึ่งปีที่ผมผ่อนไปสามล้านหนึ่งปีรถผมหลุดไหม รถผมก็ไม่หลุดสามไอสิบสองเดือนอ่ะสามล้านรถผมก็ไม่หลุดตังที่ผมกู้มาสามล้านผมก็ต้องส่งรถก็ไม่หลุดผมส่งตั้งสองทางแบบนี้ผมก็ตายเลยครับตอนนี้คือบอกตรงว่าให้หน่วยงานรัฐบาลมาช่วยจริงๆครับผมไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับช่วยทุกๆคนเลยครับผม